โอ้หนีบทำไมว่าต้นเข้ากว่าเดิมเลย
หมอต้องให้นาย น้องนะให้สบายนาย
อ๋อเมื่อกี้มันยาวกว่านี้นี่หว่าหมอหนีบมันต้นเข้าไปเนี่ย
คุณหมอมาตรวจให้น้องกลับบ้าน
มันยาวกว่านี้เมื่อกี้
อยู่ไอ้น้องกลับบ้านนะ
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องตัวช่วยเนี่ย
หมอหนีบ
เดี๋ยวเวลาล้างแผลลงนะ
เดี๋ยวน้องอย่าร้องนะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนผ้าอันนี้ให้อันสวยๆเนอะ
หมอหนีบอก
เดี๋ยวจะช่วยอยู่ด้วยป่ะเวลาน้องล้างแผลจะช่วยให้จะช่วยอยู่ด้วยป่ะ
ได้
เอาป่ะ
ช่วยตีหมอ
ให้จะช่วยตีหมอเลยทำน้อง
อืม
ไม่ได้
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 ตรงกลางหมอ
เออตีไม่ได้สงสาร
ใช่นี่จะทำน้องร้องจะช่วยตีหมอเลย
ต้องกลางหมอ
เออสงสาร
นั่นอะไรอย่างโหเพล เว้นเลยอย่า
ดีนะมัน
ทิ้งเลยฉันสัก
มา
ช่วยไม่เคยเมาเนาะน้องไม่เคยเห็นแต่ช่วยเมาจริง
ใครเมา
ตะพร
ไหนพูดดิ
กูเมา
อ๋อตะพอเมาแล้วตาช่วยอ่ะ
กูเมา
ช่วยก็คือเมา
ช่วยคนดีเลย
ไม่เมา
เถียงไง ตบเธอมั้ง ตบปากยายกี้เธอมั้ง แค่เราแล้วแค่เราแล้ว
นี่
ดีนะ
นี่คุณหมอ
ปากแบกก็ยายกี้
คุณหมอบอกน้องไปกินอะไรอะเดี๋ยว
นี่คุณหมอบอกว่า
ให้น้องกินอะไรอะ
กินหมูกระทะจะช่วยว่ะไปสองคน
ไปป่ะ
อยากเจอแล้ว
เอาละ
ไปกับตาช่วยสองคนเลย ให้ลูกตาช่วยทีนี้ไม่ลูกน้อง
เดี๋ยวไม่อยาก
เดี๋ยวเหรอ
ไปกับตาช่วยสองคนนะ
กินได้ไหม
ไปกับตาช่วยสองคนนะ
น้องไม่กินแล้วเหรอหมูกระทะ
ไหลเลยอ่ะ
เดี๋ยวตาช่วยพาไปก่อนสองคน
เจอ
น้องกินอีเป๋านี่หมูกระทะ
ไปนี่กินนี่ของอะไร
ใจ
ของ
ไม่รู้เรื่องเลยนะ หายยังน้องหายยังอะ คุณหมอถามว่าอะไรเมื่อคืนคุณหมอทำอะไรอะ หมอบอกน้องคุณหมอถามชื่อน้องน้องบอกอะไรอะ นี่เดี๋ยวน้องไปกินอีกไหมหมูกระทะน้องไปกินอีกไหมหาน้องไปกินอีกปะ หา ไม่กินแล้วหมูกระทะเอ๊ะน้องจะกินอะไรอ่ะ เฮ้ยยอดโอ้ย
อ๋อเจ็บตรงนั้นเหรอ
นั่นคุณหมอทำอะไรนะ
ตรงหน้าอกเจ็บปะวะ
ให้คุณหมอแทงเหรอ
แต่คืนตีนึงลุกขึ้น โบแม่มันว่าเจ็บพุงมันนะ
ไม่เอาแต่ช่วยไม่ทำ
แต่ทีนี้ก็ ลูกข้างแม่มันก็มา
น้องไม่ร้องเลยเหรอ
โอเคข้างไอ้วนก็ลุกขึ้นตีห้าถึงว่าไปเยี่ยวห้องน้ำเลือด
กินน้ำนี่ อ๋อไม่ใช่น้องกินน้ำนี่ นี่ไหนน้ำน้องอ่ะอ๋ออยู่นี่
เออตาช่วยรู้จักเลย เขาเลิกตาช่วยเนี่ย
อ๋อ
ช่วยกันเลิกจริง
เฮ้ย ตาช่วยกลับบ้านแล้ว ไม่มา
ขอโทษค่ะ
รู้เรื่อง
น้องพูดน้องหยอก น้องหยอก
นี่กี่ทุ่มไปเลยทุ่มเดียวเนี่ย ทุ่มเดียว
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆวุ้น
ขับรถกันดีๆนะ
ขับรถดีๆนะ
วันหลังเจอกันวันหน้าวันหน้าวันหน้า
เอาน้องกินข้าวจ้า โอ้ยเก่งมากเลยอ้าหมูคำใหญ่มากไอ้ยาเก่งๆนี่ นี่บอกเต้าโชยนี่ น้องกินข้าวอร่อยมากบอกเลย นี่เดี๋ยวให้เต้าโชยดู เอาพูดเลย น้องกินข้าวกับอะไรอะ ไข่เจียว หมอว่าไงเมื่อกี้หมอว่าไงอะ ฮะ ทำไม อ๋อจะกลับบ้าน อ๋อพาน้องอ๋อโอเคโอเค อ๋อน้องจะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวบอกคุณหมอกลับบ้านได้แล้วเนาะ
หา โอเคโอเคจ้ะ
ดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูเนาะ
ทันทีที่ได้ตั๋วเครื่องบิน
ด้วยเนี่ย
ไม่เหม็นจริง
นี่มีน้องลิงด้วย
ใส่ดีกว่า
นี่น้องไม่ใส่เหรอมีน้องลิงด้วยนะ
จะใส่ดีกว่า
นี่นะ
เดี๋ยวยายนาก็มายายนาตามมาอยู่
ไปสิ ให้ที่ใส่ไม่ได้ตรงนี้
แล้วลูกก็ไม่ใส่เหรอ
ใส่สิ
ใส่สิ
มัวจะขึ้นเยี่ยมไหมมันก็เลยนะ
หนาวบอก ไปถอดเสื้อนี่หนาวบอก
เป็นตัวอะไรไม่ได้มาล่ะ
นี่พอเด็กกว่าเกิดเซ็ตก็ต้องอันนี้นะ เฮ้ย นี่ขี้อยู่ตรงนี้นี่น้องไม่ใส่อันนี้ไม่เย็นเหรอ ไม่เย็นนะหนาวเหรอ อ๋อโดนปีนี้พอดีเลยนะ
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้ อันนี้แม่ทำอยู่นี่แม่ทำอยู่
คุณหมอออกไปเดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
อย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยว นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปข้างล่างกับแม่เห็นไหมเดี๋ยวน้องอ้วกเห็นไหมเจ็บคอเจ็บคอ เดี๋ยวไปข้างล่างกับแม่ไปซื้อขนมเนี่ย